สวัสดีครับคลิปนี้ก็สำหรับคนที่ยังจับคอร์ด B ไม่ได้นะครับคอร์ด B คอร์ด B เราจับกันแบบธรรมดานะครับแบบถ้ามันนั่นเกินไปมันยากเกินไปเราจับแบบธรรมดาเลย ถ้าคอร์ด B นี่ผมแนะนำให้ไปหัดจับคอร์ด A ก่อนนะครับคอร์ด A คอร์ด A เราต้องจับคอร์ด A คอร์ด A คอร์ด A ที่ช่อง2นะครับคอร์ด A ก็คือเส้น2ช่อง2เส้น3ช่อง2แล้วก็เส้น4ช่อง2นะครับอันนี้เป็นคอร์ด A นะครับ ไม่รู้สายกีตาร์ผม เพี้ยนหรือเปล่าแต่ว่าก็ประมาณนี้นะครับ คอร์ด A ไม่รู้สายเพี้ยนหรือว่าผมหูเพี้ยน พอเราจับคอร์ด A ได้แล้ว เราใช้ ให้เราหัดจับโดยเราใช้3นิ้วนี้นะครับจับคอร์ด A ใช้นิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางจับคอร์ด A นะครับแรกๆเราก็ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางจับก่อนก็ได้นะครับแต่พอเราเริ่มจับได้แล้วเราเปลี่ยนมาเป็นจับ A แบบนี้นะครับ A แบบใช้3นิ้ว นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ จับแบบนี้ถนัดกว่าจับแบบนี้ซะแล้วนะครับ พอเราจับแบบ ใช้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยได้นะครับ เราก็แค่เลื่อนมา2ช่องนะครับ จาก A มันก็จะมาเป็น B นะครับแต่ว่านิ้วชี้ที่ว่าเราเหลือไว้เราจิ้มไปที่เส้น1ช่อง2นะครับมันก็จะเป็นคอร์ด B นะครับ อันนี้เป็นคอร์ด B นะครับ หรือว่าถ้าว่าใคร มีแรงหน่อยจับเป็น B7 ตรงนี้ก็ได้นะครับ B7 มันจะแถมไอ้ เส้น1ช่อง5มาด้วยนะครับไอ้ตรงนี้เราใช้แบบทาบไป ตั้ง4เส้นเลยนะครับ1 2 3 4อยู่ที่ช่อง4นะครับ แล้วเราก็มาจับที่เส้น1ช่อง5ด้วยนะครับอันนี้เป็น B7 นะครับ เวลาทำไมเร็วจัง ไม่เหมือนดังที่ตอนรอคอยว้าวตอนคนเดียวมันอยู่ไงย้อยไม่ว้าวว้าว ประมาณนี้นะครับ <laughs> B7 B7 นะครับ B แล้วก็มีเลข7ด้วย ก็น่าจะได้นะครับคอร์ด B B flat ก็เหมือนกันครับที่ว่าเป็น B ตัวใหญ่แล้วก็ B ตัวเล็กตามหลังกัน มันก็จะ หลังจากคอร์ด A มาช่องเดียวนะครับ คอร์ด A เราอยู่ที่ช่อง2พอเราเลื่อนมาเป็นช่อง3แล้วเราใช้นิ้วชี้ที่เหลือไปจับที่เส้น1ช่อง1มันก็จะเป็น B flat นะครับแต่พอเป็นคอร์ด B เราก็เลื่อนมาเป็น ช่อง 4 นะครับแต่ว่านิ้วชี้เราจับอยู่ที่ช่อง 2 นะครับเส้น 1 นะครับช่อง 2 ได้นะครับทวนอีกครั้งนะครับคอร์ด B คอร์ด B ใช้นิ้วชี้จับที่เส้น 1 ช่อง 2 นิ้วกลางจับที่เส้น 4 ช่อง ต้นนะครับนิ้วกลางจับที่เส้น 4 ช่อง 4 นิ้วนางจับที่ เส้น 3 ช่อง 4 แล้วก็นิ้วก้อยจับที่เส้น 2 ช่อง 4 ให้เราไปหัดจับคอร์ด A โดยใช้ นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยจับคอร์ด A ก่อนนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้นิ้วนะครับพอเราจับคอร์ด A แบบนี้ไม่บอดแล้วนะครับเราก็จะมาจับคอร์ด B ได้นะครับในอนาคต โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายสวัสดีครับ